ยันรอยเท้าเอ่อรอยมือรอยเท้าของพ่อเอ่อ วิธีการใช้ใช้ยังไงครับ
ใช้ได้ทุกอย่าง
ครับ
เช็ดหน้าก็ได้
เช็ดหน้าก็ได้
ถ้าเป็นคนขายของก็ได้
ขายของก็ได้
อืม
แล้วแต่อธิษฐานใช้ครับ
แล้วจะคลุมหัวก็ได้ ลมฟ้าฟ้าฝนมาก็ปัดไปก็ได้
ปัดปัดฝน
อืม แล้วแต่เราจะใช้มันเป็นของเราแล้วมันใช้ได้ทุกอย่างแล้ว
แล้วแต่ฐานใช้
อืมเราจะใช้ยังไง แต่เรามีลูกเราใช้ยังไงก็ใช้ไป
อ๋อ
เหมือนกัน มันเป็นที่คนใช้ไม่ใช่โอ้ดูไปจงขีดจับจงเผาเองไม่ใช่
ครับ
ใช่
พุทธคุณคล้ายๆกับของหลวงพ่อเดิมนะครับใช้อย่างนั้นปะ
นะ
เรียกว่าวิธีการใช้ครับอย่าง
อะไร
หลวงหลวงพ่อเดิมครับหลวงพ่อ
ก็เหมือนกันแหละ
บางทีบางทีเขาเอามาอธิษฐานคุ้มหัวอะไรเงี้ย
ได้
ปัดรังควานอะไรเงี้ยนะ
ได้ ได้ใช่ไหม
อ่า
แต่ทุกวันฟังว่าปัจจุพุทธังปัจจุขามิธัมมังปัจจุขามิสังฆังปัจจุขามิ
ครับสิ่งสิ่งที่ไม่ดี
นี่ปัด นี่
ต่างๆนะ
นี่เรียกว่า
แล้วแล้วแล้วแต่อธิษฐานใช้ครับ
อืม จุขาด
ปัจจุขัดพุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิสังฆังปัจจขามิ
อืม
อธิษฐานเอา แล้วแต่ใช้ด้านไหน อย่างอย่างเราค้าขายอย่างเงี้ยอย่างไรนี่ก็บอกนั่นก็ได้หมดเนาะ
ก็ได้
ก็ได้หมด
ค้าขายก็ได้แล้วก็ไปว่าที่ร้านค้าขาย
ร้านค้าขาย
อืม
อืม เรียกว่าทุก
แล้วว่ามิมิมิ
ฐานคำว่ามิ
พุทธสังมิพุทธสังมิ
พุทธสังมิหรือว่ามิคำเดียว
นี่ก็ได้พุทธสังมิก็ได้
หัวใจหลักครับตั้งตั้งโมสามจบก่อน
อืม
แล้วอธิษฐานเอา มิ
นี่
หรือว่าพุทธสังมิ
นี่เรื่องยอดศีล
ยอดสิน
พุทธสังมิมันให้ใจใจใจธนาคม
แล้วแต่ใช้
เขามีไปใส่ เข้าใจธนาคม
แต่ถ้ามันบทอื่นก็ได้มั้งเนาะ
นะ
แล้วอย่างบทอื่นเราใช้บทอื่นก็ได้เนาะ
ได้
แล้วแต่เราจะชอบใช้
เออ
ครับผมของครับ
พุทโธนาชาลิติติติลาภาหิจมาเมตตามะก็ได้
อย่างพ่อว่าใหม่เมื่อกี้ครับไม่ทัน
นะนะ
ว่าใหม่ครับ
อะไร
เมื่อกี้นะครับ
ไม่
ไม่ทันก็ไม่ทันเพราะ อีเตียล้างต่าง
อิติอรหังจังงังพุทโธนาชาลิติติติลาภาเอหิจมาเมตตามะมะ
อ่านี่อาถานพวกนี้ก็ใช้ได้
อืมที่นี่ไม่ได้เลย
นะ
มากกว่านี้เลย
ครับ
มีมันมีจังงังมีลาบมีอะไรเลย
บทนี้ครับ
เนี่ย เขาใช้นี่มาตั้งนั้น
อ๋อทางนี้เอาเอาเอาพยานรอยเท้าของพ่อบนหัวรูปเนี้ย
นะ
ว่าบทนี้ได้เลยเนาะ
นะนะ
แย่
มีจังงังนี่นี่
บทนี้อีกผมใช้ประจำ
อิติอรหัง
ครับ
จังงังพุทโธ นาชาลิตินิลา
นิติ สิทธิลาภา
ทิลาภาสิทธิลาภา
ครับ
อันนี้ก็มีก็เป็นกรรมสิทธิ์
ครับ
เอหิจมา
เมตตา ครับ
เมตตามะมะ
นี่จงมานี่เรียก
ที่เอหิเรียก
ครับ
ลงมา
จงมาครับ
เมตตามะมะลงมาเมตตามาแล้วใครมา
ครับ
เสกแป้งเสกที่พึ่งได้แล้วนะ
ครับแล้วแต่แล้วแต่จะใช้ร้อยได้ร้อยแปด
เสกหน้า เสกน้ำล้างหน้าก็ได้
ครับ